สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องช่างไฟฟ้าไม่ตกต่ำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้เอาตัวคัตเตอร์ หรือว่ากรรไกรตัวเนี้ยมานำเสนอ หรือว่ามารีวิวให้ ได้รับดูรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง มี เพื่อนๆสมาชิกได้ทักเข้ามาถาม ว่าไอ้กรรไกรตัวเนี้ยหรือว่าคัตเตอร์ตัวเนี้ยมัน ใช้งานได้ดีไหม มันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็วันนี้ผมก็ได้เอามันมา ทำเป็นคลิปนะครับ คลายข้อสงสัย และก็มีบางคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า เฮ้ย มันตัดสาย เคเบิลอากาศ 185 square มิล หรือ สายขนาด 30มิลลิเมตร สาย SAC 185 นะครับ ได้จริงไหม เนี่ยครับ คือสาย SAC 185 ครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการ ตัดให้ดูให้ชมครับ อันนี้คือผมใช้งานมาอย่างโชกโชนนะครับ ผมจะ รีวิวเลยแล้วกันว่ามันมีข้อดี นี้คือผมจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าผมมองว่า มันสามารถใช้งานได้ดีดีมาก แล้วก็มีน้ำหนักเบา มาดูที่ข้อเสียครับ คือ ไอตัวสปริงตรงนี้ครับ ตัวสปริง ที่มันเป็นตัวช่วยเด้ง การกระเดื่องของมันเนี่ย คือมันจะหักง่ายไป ตัวนี้ผมได้ทำการแก้ไขแล้วเนี่ยครับสปริงตรงนี้ ผมได้ทำการแก้ไขไปแล้ว คือได้สั่งซื้อสปริงตัวใหม่มา แล้วก็เอามา modify ดัดแปลงใส่นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ดี ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ไม่มีตอนนี้คือไม่มีข้อเสียแล้ว ใช้งานตัดสายหรือว่าใช้ ทำงานตัดพวกสายอลูมิเนียมนะครับ ได้อย่างสบายๆเลย ข้อ ที่ต้องแนะนำเลยคือ ห้ามเลยนะครับ ห้ามเอาไปตัดสาย ACSR นะครับ หรือว่าสาย แกนเหล็ก เนี่ยครับ เคยไปตัดแล้วครั้งหนึ่ง มันตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าคมของคัตเตอร์ตัวนี้มันจะบาง เอาไปตัดสายแกนเหล็กแล้วมันจะ บิ่นครับ ก็ใช้เวลาเอาออกนานพอสมควรครับ คือมันตัดไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ออกแบบมาให้ตัดได้เฉพาะ สายอลูมิเนียมแล้วก็สายทองแดงนะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่ามันตัดสาย SAC 185 ได้จริงไหมก็ เอามาตัดให้ดูเลยครับ เนี่ยครับ สายขนาด 30มิลลิเมตร อันนี้คือวัดให้ดูเลย เนี่ยนะครับ 30มิลลิเมตรครับ แกนกลางของ สายก็ประมาณ 16มิลลิเมตรครับ แกนลวดตัวนำก็คือประมาณ 16มิลลิเมตร คือใช้งานมาตัดขาดได้สบาย แต่ว่าจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริง เอาให้เป็นที่กระจ่างไปเลยครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตัดได้อย่างสบายๆ มาดูกันเลยครับ ตัดด้วยมือเดียวนะครับ ต้องออกแรงนิดนึงเพราะว่าสายมันใหญ่ เรียบร้อยครับ เป็นที่กระจ่างเลยว่าไอตัว คัตเตอร์ตัวนี้ หรือว่ากรรไกรตัวนี้สามารถตัดสายเคเบิล185 ได้อย่างสบายๆนะครับ เป็นที่กระจ่างแน่ชัดแล้วครับ สำหรับ น้าๆหรือว่าท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามาถามผมก็ได้ทำคลิปตอบแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ